ที่ไหนมาก็ได้ค่ะ พี่ธนพรคิวที่33แจ้งที่มาวันนี้ได้ไหมจ๊ะโทรติดต่อหัวหน้าพี่ได้ไหมจ๊ะ เพราะว่าต้องแจ้งชื่อมาก่อน
ขอทราบเบอร์โทรศัพท์ได้ไหมคะ 7209
พี่อนนท์คะ คิว ค่ะ คิวที่36นะคะพี่อัมพรเชิญค่ะ เราเรียกตามคิวนะคะตาม
A000 5ช่องบริการ 4ค่ะ A0028 ช่องบริการ A0021 ช่องบริการ 3ค่ะ A00 ช่องบริการ 4ค่ะ A00 ช่องบริการ 1ค่ะ A 4 3ช่องบริการ 10ค่ะ 3ช่องบริการ 6ค่ะ A 002 5ช่องบริการ
ทำไมไม่มีฝ่ายกูมาเลยแบบ
A0042 1 5ช่องบริการ 4ค่ะ 003 7ช่องบริการ 41ช่องบริการ 1 A0
ขอแทรกแป๊บหนึ่งนะพี่ เดี๋ยวลงให้เลย
พี่ต้องมาเลย ไหนจะนั่งตรงกลางไหน
ข้างหน้าต้นด้วยนะครับ มาถึงสองใบพี่สอง เรียกให้ ขออนุญาตค้างไว้ก่อนนะครับ
บันไดลงมานะคะ
พี่ข้างหน้าเนี่ยพี่ภาพนิ่งเนี่ยพี่นั่งนี่
เอาวิดีโอก่อนเลยพี่
ครับผม
ไม่ตาม สื่อทุกคนไม่ยอมคือน้องเล่นตามทุกคนเลย
อันนี้เป็นของ AWC ค่ะอันนี้ของ
แต่เขาไม่ได้ไปบัตรนะคะ AWC ไม่ได้ขอ ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องมีช็อตนี้มาก
หลายลักค่ะเราไม่ได้
ด้านหน้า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 
แดดเข้า เดี๋ยวเขาปรับนะ เป็นห่วงเจ้าที่ก็ยังไม่สบาย สวัสดีครับสื่อมวลชน และประชาชนที่รักและเคารพทั้งหลาย วันนี้ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเยี่ยมศูนย์การฉีดวัคซีนของกทมที่ เอเชียติกนะครับ วันนี้ก็ได้เห็นถึงความพร้อมเพรียงในเรื่องการเตรียมการระบบครบถ้วนตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข ก็ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะทั้งผู้ให้บริการเจ้าของสถานที่ ผู้ที่บริจาคสิ่งของดูแลช่วยเหลือ ให้กับผู้ที่เข้ามารับการฉีดวัคซีนนะครับก็จะเห็นได้ว่าขณะนี้การบริหารวัคซีนการฉีดวัคซีนก็จะกระจายให้มากยิ่งขึ้นนะครับตามปริมาณวัคซีนที่ได้แจกจ่ายไป แล้วก็มีหลายกลุ่มที่จำเป็นต้องให้ความเร่งด่วนในการฉีดวัคซีนโดยเฉพาะกลุ่มที่จะต้องใกล้ชิด กันมากๆต้องทำงาน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลความสะอาดต่างๆนี้ก็จะมีรูมให้เข้ามา เพราะฉะนั้นการเข้าฉีดวัคซีนมันมีระบบที่มาเสริมในช่วงนี้แอปพลิเคชันเพิ่มเติมมาก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในส่วนของระบบหมอพร้อมก็ยังคงใช้งานอยู่ในเรื่องของการติดตาม ผลข้างเคียงทุกคนที่เข้ามาฉีดไม่ว่าจะศูนย์ไหนก็ตามก็ต้องไปติดตามที่หมอพร้อม นะเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเสียหรอกครับเราก็ต้องมีการพัฒนาต่อไปเพราะฉะนั้นอย่าสับสน กรุณาฟังที่ผมพูด นะหรือฟังที่กระทรวงสาธารณสุขพูด อย่าไปฟังที่อื่นพูดเพราะบางครั้งนี่ก็ทำให้เกิดความไม่เข้าใจเข้าใจผิดกันไปมากมายนะครับ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เขาบ้างนะเพราะเขาทำงานมาอย่าง เหน็ดเหนื่อยเสียสละอดทน นะ ซึ่งปกติการบริหารมันก็ยากอยู่แล้วเพราะคนจำนวนมากเพราะฉะนั้นถ้าเราให้ความสับสนไปเรื่อยๆขยายข่าวไปเรื่อยๆความสับสนก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นนะแล้วท้ายที่สุดก็มาลงที่เจ้าหน้าที่ <coughs> ต้องนึกถึงหัวจิตหัวใจของเจ้าหน้าที่บ้างนะครับผมขอแค่นั้นเอง ในส่วนของการให้บริการ วันนี้ก็จะเป็นการฉีดวันแรก วันที่ 28 ใช่ไหมหลายๆอีกทั้งหมดของกทมรู้สึกเตรียมไว้ 25 จุดใช่ไหมครับที่จะต้องบริหารวัคซีน <coughs> ที่ได้รับมอบไปนะครับตามสัดส่วนที่มอบไปแบ่งมอบไปนะครับตามห่วงระยะเวลาที่กำหนดเพราะฉะนั้นการบริหารวัคซีนเราจะบริหารเป็นเดือนๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้ฉีดให้มากที่สุดนะครับในเดือนนั้น นะแล้วก็เดือนต่อไป ก็ <coughs> ตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ว่าจะฉีดให้ได้ภายในเดือนธันวาคมนะครับทุกอย่างยังเป็นไปตามกำหนดแต่มีหลายอย่างต้องกราบเรียนคงไม่ต้องขอโทษนะ เป็นเรื่องกราบเรียนให้ทราบว่าทุกอย่างเนี่ยการทำงานเพื่อคนหมู่มากการทำงานสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา มันก็จะเป็นต้องมีความอ่อนตัวในการบริหารบ้างนะครับอันนี้คือเรื่องการบริหารไม่ใช่ กลับไปกลับมาไม่ใช่หรอกครับ อันนี้เป็นการทำงานที่มี แนวทางกำหนดไว้ล่วงหน้าว่าสถานการณ์จากระดับ1 2 3 4แล้วจะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นการบริหารวัคซีนการบริหารไม่ว่าจะเป็นวัคซีนจัดหาสถานที่ฉีด จำนวนผู้ฉีดการกระจายวัคซีนทุกอย่างต้องมีการปรับแต่ทุกคนได้รับฉีดวัคซีนทุกคนผมยืนยันตรงนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปพูดว่าคนจะไม่ได้ฉีดหรือไม่ได้หรือได้ฉีดอย่าพูดเลยครับขอความร่วมมือกับสื่อด้วย ในเรื่องใดก็ตามที่ไม่เกิดประโยชน์ก็ขอกรุณาอย่าไปแพร่ นะ ในสื่อทุกชนิดนะ มันก็จะลดความขัดแย้งลงไปได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องสนุกเลยที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกันผมไม่อยากให้ใครทะเลาะกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามเราจะต้องเป็นฝ่ายเดียวกันคือฝ่ายที่รักประเทศไทยรักประชาชนคนไทย ขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับท่านประธาน นะเอเชียติกใช่ไหมแล้วก็ท่าน เอเชียติกแล้วก็ท่านประธานหอการค้านะ ท่านอาจารย์อุดมนะครับซึ่งอยู่ในคณะทำงานของผมด้วยท่านผู้ว่าเนี่ยต้องขอบคุณอยู่แล้วล่ะท่านผู้ว่าปลัดนะกทม โรงพยาบาลบางประกอบนะครับ คุณหมอคุณ ทั้งหมดแหละ อันนี้คุณ จ้ะหมอเลยนะ หมอจาเรียง นั้นเป็นไรเรา โรงพยาบาล ในเครือบางประกอบท่านปลัด ท่านเจ้าของสถานที่นะ ก็ทั้งหมดที่ทำมาร่วมกันเป็นกุศล การทำสิ่งดีๆการพูดสิ่งดีๆนั่นคือกุศลกับตัวเอง นะแล้วก็ทำให้ประเทศชาติเนี่ย ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะช่วยกันทำความดีนะครับผมบังคับใครไม่ได้อยู่แล้ว โอเคนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะพี่น้องประชาชนที่มาร่วมมือในการฉีดทุกคนขอให้ปลอดภัยทุกคนไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งสิ้น หมอดูแลอยู่แล้วนะ
ท่านนายกคะขอเรียนถามท่านนายกนิดนึงค่ะว่าทางรัฐบาลหรือว่าที่ถูกอ้างเนี่ยจะแจ้งความเอาผิดเอ็กเซไหมคะที่มาอ้างเรื่องว่าจัดหาวัคซีนนะคะ
เป็นเรื่องการดำเนินการต่อไปนะไม่ต้องมาถามล่วงหน้า
กำหนดเดิม
อะไรนะ
การกระจายวัคซีนของแอสตราค่ะ ที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนายนยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
วัคซีนทั้งหมดที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนา ที่มีอยู่ในเดือนมิถุนาจะกระจายเดือนมิถุนาทั้งหมด ให้กระจายไปให้มากที่สุด มอบนโยบายไปแล้วนะเราก็บอกเมื่อกี้แล้วไงว่าเราจำเป็นต้องกระจายเป็นรายเดือน ไม่งั้นมันก็วางแผนไปโน่น6 เดือน แล้วมันจะได้ตามนั้นไหมล่ะถ้ามันมาเป็นช่วงๆไงแต่ละเดือนเพราะฉะนั้นยอดที่กระจายไปจุดต่างๆมันก็จะต้องวางแผนตรงนี้ ถ้ามันไม่มีการแพร่ระบาดระยะนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็คงเป็นไปตามแผนได้นั่นแหละแต่เมื่อมันมีการกระจายแพร่ระบาดมากขึ้นสูงขึ้นในบางพื้นที่มันก็จะเป็นต้องปรับส่วนนี้ขึ้นมาด้วยในการที่จะ top up เข้าไปให้เขา เพราะฉะนั้นทุกอย่างมัน ผมยืนยันแล้วไงว่าทุกคนได้รับฉีดแน่นอน
ท่านนายกคะแล้วในส่วนของระบบหมอพร้อมอะค่ะถ้าตรงนี้ที่ ประชาชนลงทะเบียนมาแล้วก็ยังได้ฉีดตามนัดเหมือนเดิม
ก็ได้ฉีดทุกคน 100% ได้ฉีดหมดนั่นแหละเพราะฉะนั้นทั้งหมดก็ไม่ว่าจะยอดหมอพร้อมหรือแอปพลิเคชันที่จัดขึ้นมาใหม่ที่ทำให้รวดเร็วขึ้นเมื่อวานวันเดียวเนี่ยใช้แอปพลิเคชันมาช่วยกันเนี่ยได้ถึงล้านกว่าราย
ค่ะ
อันนี้หมอพร้อมตอนนี้ก็ให้รองรับในเรื่องของการที่คนที่มาฉีดใหม่วันนี้เอาเข้าไปในหมอพร้อมด้วย
อืม
เพื่อจะนัด นะแล้วก็อันที่สองก็คือเพื่อจะติดตามผลการฉีดทุกคนต้องรับการติดตามผลการฉีดนี่คือความรับผิดชอบและการออกใบรับรองด้วย รัฐบาลทำขนาดนี้ แล้วถามว่ามีกี่ขั้นตอนยุ่งยากไหมก็ไปคิดเอาเองนะ
ท่าน
อย่าคิดทีเดียวคิดชั้นเดียวคิดไม่ได้หรอก
ค่ะในส่วนกรุงเทพมีไทยร่วมใจแล้วก็มีแอปพลิเคชันแต่ว่าจังหวัดต่างๆบางทียังไม่มีอะค่ะ
ทุกจังหวัดเขามีหมดอยู่แล้วไปตามเอา
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันอยู่แล้ว ผู้ว่าจังหวัดเขาดำเนินการอยู่กับสสจ อสมก็ตามฉีดให้หมดแล้วนะทำทุกอย่างอะ ทำไม ก็มีบริษัทที่มาติดต่อเป็นทางการแล้วกับอย.ขึ้นทะเบียนแล้ว กำลังรอในเรื่องของการเจรจาการนำเข้า ต้องเข้าตามช่องทางที่ถูกต้องเป็นไปตามกฎหมาย ถ้าไม่เข้าตามช่องทาง มันมาไม่ได้อะ จะมาพบใครก็ไม่ได้เพราะผมไม่ได้มีหน้าที่ตรงนั้นหน้าที่ของอย.และอภ.
ค่ะ
มันก็มีได้ทุกสายพันธุ์นะถ้ามันจะเกิดนะผมคิดว่าแล้วจะไปกังวลกับมันมากนักเลย ก็ฉีดวัคซีนให้ได้ก่อน นะแล้วก็ถ้าเป็นก็รักษาได้ ดูแลตัวเอง ระวังป้องกันตัวเอง ถ้าไม่ระวังป้องกันตัวเองทำอะไรมันก็ไม่สำเร็จอะ ไม่ช่วยกันแล้วก็ อย่าไปจับผิดเล็กน้อยก็เสนอมาถามมาก็ตอบไป ว่ารักษาได้ วัคซีนที่มีอยู่ก็ยังป้องกันได้ มีอะไรอีกไหมล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีอ่ะผมเข้าใจกันหมดทุกประการผมยืนยันตรงนี้นะต่อหน้าเขาเนี่ยนะเมื่อวานผมก็คุยกับ ประชาธิปัตย์กับใครอ่ะ ท็อปอะไรนะท็อปใคร ชาติไทยพัฒนา นะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมันมีปัญหาเพราะมีคนยุยงตะแคงรั่วอยู่แถวนี้นะ มันมีปัญหาอะไรตรงไหน การจะปรับเปลี่ยนต่างๆผมก็ปรับเปลี่ยนตามข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุข ว่าอะไรมันดีกว่าอะไรมันใช่อะไรมันไม่ใช่อะไรต้องปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ผมก็ฟังทั้งในส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนในระดับจังหวัดต่างๆทางด้านนี้ก็ทางสธ.ทั้งหมดก็เข้าข้อมูลเข้าที่สบคแล้วใครเป็นประธานสบค ผมจะไปสั่งอะไรเรื่อยเปื่อยได้ไหมอ่ะ ไม่ใช่ผมไปเยี่ยมได้ใครทั้งนั้นอ่ะผมบูรณาการให้ทำได้ขจัดปัญหาอุปสรรคทุกประการ นั่นคือหน้าที่ของผม ตามข้อมูลที่หลายฝ่ายเสนอขึ้นมาก็แค่นั้นเองอย่าไปตีกันให้แตกกันไปหมดเลย บ้านเมืองก็วุ่นวายพออยู่แล้วหยุดหยุดซะมั่ง โอเคนะสวัสดีครับ